พายุจะยังไม่จบใช่ไหมคะอาจารย์คะอีกหนึ่งลูกที่อาจารย์บอกว่าก็ก่อตัวขึ้นแล้วแล้วก็ต้องรอติดตามทิศทางต่อไปนะคะ
ยัง ครับ เพราะฉะนั้นมีการก่อตัวแล้วความแรงนี่ยังวัดไม่ได้ประมาณไม่ถูกนะครับแต่ว่ามันเริ่มก่อแล้วเป็นดวงตานะกลมๆหมุนได้แล้วนะฮะอยู่ทางตะวันออกของฟิลิปปินส์นะครับ มวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนะในเดือนตุลาคมเป็นองค์ประกอบสำคัญในการที่ทำให้พายุน้ำที่จะนำเข้าจากต่างประเทศนั้นเบาหรือแรงครับ1 ถึง 7นะครับน้ำทะเลหนุนสูงต้องช่วยกันระมัดระวังนะปทุมนนท์กรุงเทพครับปากน้ำนี่ก็รับภาระหนักอยู่แล้วมีน้ำรั่วเข้าไปอยู่หลายพื้นที่ฮะก็เหมือนเดิมฮะเหมือนช่วงที่ผ่านมา ส่วนภาคใต้ก็เอาไว้ปลายเดือนตุลาแล้วก็เดือนพฤศจิกายนนะลมหนาวมาจริงๆแล้วนะครับร่องมรสุมถึงจะเลื่อนไปนะครับต่ำลงไปก็ต้องเป็นห่วงเรื่องว่าฝนมากน้ำมากนะฮะแล้ว ลานินญาครับก็จะมาทำให้ฝนภาคใต้นะในช่วงเดือน พฤศจิกายนมีมากขึ้นครับ
เห็นลำดับของพายุนะคะก็นึกถึงไปย้อนช่วงปี54นะคะที่เราเคยเจอพายุที่ติดกัน3ลูกนะคะเกิดอุทกภัยรุนแรงนะคะนี่เราก็เจอพายุอีกซ้ำนะคะในปีนี้มันเหมือนมันต่างกันยังไงคะอาจารย์คะ ดังนั้นช่วงเวลานั้นนะคะ1-7นี่เป็นช่วงอันตรายเลยนะคะทั้งน้ำเหนือทั้งน้ำฝนที่มาจากร่องมรสุมแล้วก็น้ำทะเลที่จะหนุนสูงด้วยนะคะทีนี้พายุจะยังไม่จบใช่ไหมคะอาจารย์คะอีกหนึ่งลูกที่อาจารย์บอกว่าก็ก่อตัวขึ้นแล้วแล้วก็ต้องรอติดตามทิศทางต่อไปนะคะลูกใหม่นี้แนวทางเนี่ยจะเคลื่อนไปทางไหนแล้วก็สภาพความรุนแรงนี้จะเป็นประมาณการได้ระดับไหนคะอาจารย์
ยัง ครับ เรื่องความรุนแรงนี่ยังประมาณไม่ได้นะครับแต่ว่าทิศทางนี้เนื่องจากว่าเราก็ต้องดูว่าก่อตัวที่ฟิลิปปินส์เช่นเดิมนะฮะมีกลุ่มกลมๆต่อตัวก่อตัวเหมือนกับบัวลอยเลยครับเหมือนบัวลอยเลยนะครับเพราะฉะนั้นมีการก่อตัวแล้วความแรงนี่ยังวัดไม่ได้ประมาณไม่ถูกนะครับแต่ว่ามันเริ่มก่อแล้วเป็นดวงตานะกลมๆหมุนได้แล้วนะฮะอยู่ทางตะวันออกของฟิลิปปินส์นะครับก็จะตามบัวลอยเข้ามานะครับตอนนี้อย่างที่เรียนนะความแรงก็เวลามาถึงทะเลจีนใต้ก็ต้อง มีความหวังว่าความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนจะยังลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่ามีอยู่2ก้อนข้างบนนะหนุนลงมานะครับเท่าที่ดูตอนนี้ก็คงลงมา ก็ทำให้บัวลอยแตกกระจายที่หลวงพระบางนี่แหละครับคราวนี้พอ น้องของบัวลอยตามมานะน้องของบัวลอยตามมาก็ขึ้นอยู่กับว่ามวลอากาศเย็นนี้จะกำลังแรงเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ทิศทางก็น่าจะเข้าภาคอีสานนะครับน่าจะเข้าภาคอีสานซึ่งถ้าหากว่ามวลอากาศเย็นลงมาแรงดีก็ดีฮะจะได้ไม่แรงมากเรียกว่า เวียดนามก็คงรับภาระเช่นเดิมนะ น่าจะเป็นพายุโซนร้อนนะครับแต่ว่าถ้าหากว่ามวลอากาศเย็นมาแรงจริงก็เลยทำให้น่าจะมาสลายตัวในภาคอีสาน สิ่งที่ดีมากก็คือขอให้สลายตัวในภาคอีสานนะครับในช่วงกลางเดือนตุลาคมนะฮะกลางเดือนตุลาคมก็จะทำให้อีสานเรามีน้ำมากขึ้นแต่ก็ต้องระวังนะครับตั้งแต่ยโสธรลงไปยโสธรอุบลราชธานีลงถึงแก่งสะพือนะครับน้ำยังมากอยู่นะครับและมีโอกาสที่เรียกว่ากลางเดือนตุลานะถ้าหากว่าเข้ามาก็จะเข้ามาเติมน้ำอยู่บริเวณอุบลราชธานีนะครับแต่คนโคราชจะดีนะคนโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์นะจะได้น้ำดีนะครับอันนั้นก็หวังว่ากลางเดือนตุลาคมน่าจะพอดีพอดีก็ลมหนาวก็มาปะทะกันก็แตกกระจายสลายตัวอยู่ที่ภาคอีสานนะครับไม่ต้องมาภาคกลางแล้วนะครับนะไม่ต้องมาภาคกลางเราพอแล้วนะมีมากพอแล้วนะครับก็หวังว่า
ค่ะ ค่ะ
ความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนจะลงมาอย่างต่อเนื่องครับซึ่งโดยธรรมชาติลงมาอยู่แล้วนะแต่ว่ามาแรงหรือมาเบาถ้ามาเบาก็ต่อสู้กันก็ทำให้ถ้าเบานะก็ทำให้ลูกใหม่นี้ก็จะทะลุมาภาคกลางได้แต่ถ้ามาแรงนะความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นประเทศจีนมาแรงก็จะช่วยทำให้
อืม ค่ะ
แตกกระจายสลายตัวอยู่ในภาคอีสานเราเท่านั้นครับก็เป็นสิ่งที่ดีฮะยกเว้นอุบลราชธานียังไงก็รับภาระแน่ครับ
แต่ว่าก็ต้องติดตามเส้นทางแล้วก็กำลังของพายุอีกครั้งใช่ไหมคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ รากาซานี่เป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่น สำหรับบัวลอยก็เป็นไต้ฝุ่นนะคะลูกใหม่เนี่ยอาจารย์บอกว่าน่าจะเป็นโซนร้อนนะคะแต่ไม่แน่ชัดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นไต้ฝุ่นอีกหรือไม่มันขึ้นอยู่กับอะไรคะอาจารย์
ก็อันที่หนึ่งเวลาผ่านทะเลจีนใต้ก็เหมือนบัวลอยเลยครับสะสมกำลังได้เป็นอ้วนขึ้นนะก็กลายเป็นไต้ฝุ่นนะครับ อ้วนนี่หมายถึงว่าทั้งพลังทั้งความเร็วทั้งความชื้นในตัวเองมวลเมฆความชื้นที่เตรียมจะมาตกเต็มที่เลยแต่ จังหวะดีนะที่ว่ามวลอากาศเย็นเพราะฉะนั้น factor สำคัญองค์ประกอบสำคัญตอนนี้นะครับก็คือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนอย่างเดียวเลยครับ
ค่ะ
ว่าจะมาแรงพอจะมาตีปะทะให้แตกลงที่ประเทศลาวได้ก็ดีนะบ้านเราจะได้ไม่แรงมากนะหรืออย่าง กำลังแรงไม่มากก็มาปะทะกันแล้วตีทำให้สลายตัวแตกอยู่ในภาคอีสานดีนะกระจายน้ำอยู่ในภาคอีสานยกเว้นอุบลราชธานีก็ยังไงก็ไม่ดีแน่นะฮะก็รับภาระแน่นะครับครับก็มวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนะในเดือนตุลาคมเป็นองค์ประกอบสำคัญ
ค่ะ อืม
ในการที่ทำให้พายุน้ำที่จะนำเข้าจากต่างประเทศนั้นเบาหรือแรงครับ
ค่ะถ้าเห็นลำดับของพายุนะคะก็นึกถึงไปย้อนช่วงปี54นะคะที่เราเคยเจอพายุที่ติดกัน3ลูกนะคะตอนนั้นคือทั้งเนสาดนาแกไห่ถางนะคะในช่วงก่อนหน้านั้นมีนกเต็นเข้ามาอีกนะคะเราเจอพายุที่มาซ้อนๆกันก็เลยทำให้เป็นส่วนที่ทำให้เกิดอุทกภัยรุนแรงนะคะนี่เราก็เจอพายุอีกซ้ำนะคะในปีนี้มันเหมือนมันต่างกันยังไงคะอาจารย์คะ
อ๋อส่วนที่ต่างกันก็คือของเราเจอ ที่เติมน้ำเข้าไปในอ่างเก็บน้ำก็คือวิภา นะครับแต่วิภาก็ สลายตัวอยู่ในประเทศลาวก็เฉพาะอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิริกิติ์นะที่รับน้ำมากนะครับจะไม่ไปถึงภูมิพลนะครับอันนั้นก็แตกต่างจาก นกเต็นนะนกเต็นนี่เติมน้ำเข้าไปในทั้งอ่างเก็บน้ำเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์และอ่างเก็บน้ำขนาดกลางในภาคเหนือหมดเลยนะครับเรียกว่าอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กขนาดกลางเต็มหมดเลยนะฮะอ่างเก็บน้ำภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์ก็เรียกว่าอยู่ในระดับสูงฮะสูงก็คือว่าอยู่เส้นบนเส้นการจัดการน้ำบนหรือว่า upper rule curve หมดนะฮะทั้งอ่างเก็บน้ำเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์นะครับแต่วิภาเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะวิภาเรานี่เฉียวเอาหนักก็ที่น่านก็คือเข้าไปที่อ่างเก็บน้ำเขื่อนสิริกิติ์ก็ทำให้สามารถจัดการน้ำได้นะเพราะว่าเขื่อนภูมิพลมีน้ำน้อยเราก็อุดเขื่อนภูมิพลไว้ปิดไว้ไม่ปล่อยมาปล่อยแต่อ่างเก็บน้ำเขื่อนสิริกิติ์นะฮะอันนั้นก็จะคลี่คลายลงนะแล้วคาจิกิที่ตามมาก็ไม่แรงด้วยนะก็สลายตัวอยู่ในประเทศลาวเราได้น้ำไม่มากเท่าไหร่นะก็ไม่เป็นไรเราก็ไม่อยากได้น้ำเยอะขนาดนั้นนะอ่างเก็บน้ำสิริกิติ์ก็สามารถรับน้ำได้ทุกวันนี้ก็
ค่ะ
มีพอที่จะเรียกว่าบัวลอยมาก็เติมได้ไม่เต็มไม่เต็มนะครับก็คิดว่าตอนนี้80ก็ขึ้นไปเป็นไม่มากไม่เกิน 90% ก็ยังอยู่ในอัตราที่รับได้แล้วถัดจากนี้ไปนะตัวมรสุมคือ ความชื้นลมกับฝนที่จะเกิดก็จะเกิดใต้เขื่อนหมดแล้วเพียงแต่ว่าที่จะรับภาระหนักก็คน สิงห์บุรีอ่างทองอยุธยานะครับ ก็ไม่เหมือนปี
ค่ะ
54 แน่นอนครับเพราะว่ามันทยอยเข้ามาอย่างนี้นะไม่เหมือนนกเต็นมาเติมแล้วเติมเกือบเต็มทั้งอ่างเก็บน้ำภาคเหนืออะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ไม่เลยวิภาก็เติมซีกเดียวฮะซีกด้านตะวันออกก็คือซีกแถวน่านเท่านั้นเองนะครับคราวนี้
ค่ะ
ไหถางเนสาดนาแกอันนั้นมาตอนปลายเดือนแบบนี้เลยนะแล้วต่อเนื่องไปถึงต้นเดือนแต่ของเรากระจายกันมานะแบ่งกันมา
ค่ะ
หนองฟ้าก็มาไม่แรงนะ แล้วตอนนี้รากาสะกลัวมากเลยเพราะว่าเป็นซูเปอร์ไต้ฝุ่นอยู่นู่นอยู่ฮ่องกงนะครับแต่ว่าถูกมวลอากาศเย็นตีมวลอากาศเย็นลงมาเร็วแล้วก็ตีแรงด้วยก็ทำให้เรียกว่าพอมาถึงไหหลำก็เหลือเพียงเป็นพายุ depression เท่านั้นนะแล้วก็สลายตัวที่เวียดนามเลยนะครับ แล้วตามมาก็คือบัวลอยเนี่ยครับบัวลอยจะเข้ามาได้เยอะหน่อยนะก็มาแตกตัวที่หลวงพระบางครับก็ เรียกว่าพอขึ้นฝั่งก็ยังเป็นไต้ฝุ่นแต่อย่างที่เรียนนะลมเย็นมวลอากาศเย็นก็มาตีแตกอีกก็ทำให้เข้าลาวแล้ว ไม่แรงนะครับไม่แรงก็น้ำกำลังพอดีสบายๆนะเราก็รับได้เพราะว่าบริหารจัดการเตรียมพร่องน้ำไว้แล้วนะครับ คราวนี้ถัดจากนี้ไปก็คิดว่ามาก็อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าลมเย็นลงมาอีกนะลมเย็นที่
ค่ะ
ลงมาก็คงจะตีกันแตกกระจายอยู่แถว ลาวนี่แหละครับอย่างมากก็ มาถึงภาคอีสานเรานะครับก็มีคนอุบลราชธานีครับที่ต้องรับภาระ ที่
ค่ะ
บริเวณอื่นก็พอดีพอดีครับคิดว่าพอดีพอดีมีแต่ว่า1 ถึง 7นะครับน้ำทะเลหนุนสูงนะต้องช่วยกันระมัดระวังนะปทุมนนท์กรุงเทพครับปากน้ำนี่ก็รับภาระหนักอยู่แล้วมีน้ำรั่วเข้าไปอยู่หลายพื้นที่ฮะก็เหมือนเดิมฮะเหมือนช่วงที่ผ่านมา หมายถึงว่าวันที่ 17 ถึง 22 น้ำทะเลหนุนสูงนะครับคนปากน้ำรับน้ำอย่างไรนะ1 ถึง 7 เหมือนเดิมครับ ปากน้ำสมุทรปราการนะฮะ
ค่ะทีนี้นอกจากจุดที่อาจารย์พูดถึงซึ่งจะเป็นทางภาคเหนือแล้วก็อีสานจะเป็นส่วนใหญ่นะคะแล้วก็เป็นภาคกลางตอนบนแล้วก็จุดที่เป็นจุดพื้นที่อ่อนไหวเนี่ย ในพื้นที่อื่นๆของประเทศไทยได้รับผลกระทบไหมคะอาจารย์คะภาคกลางตอนล่างภาคใต้นะคะหรือว่าทางฝั่งตะวันตกค่ะอาจารย์ค่ะ
อ๋อทางฝั่งตะวันตกเวลาลมพายุมาเฉียดเฉียดเฉียวเฉียวนะเรียกว่าพอพายุเข้าเวียดนามนะ แม่ฮ่องสอนแม่เสรียง แม่สอดพบพระก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าเขา เบาลงอ่ะเบาตัวลงนะเบาตัวลงเป็น depression อะไรเงี้ยครับอิทธิพลที่จะทำให้ฝนก็ไม่ตกเพิ่มขึ้นมากนะครับแต่มีนะครับคนแม่ฮ่องสอนพื้นที่สูงชันนะบริเวณแม่ฮ่องสอนแม่เสรียง แม่สอดพบพระนี่เป็นพื้นที่สูงชันนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องระมัดระวังว่าฝนตกเพิ่มขึ้นนะตกเพิ่มขึ้นถ้าตกขึ้นถึง100มิลลิเมตรมีโอกาสถึงนะครับ100มิลลิเมตร ถ้าวันแรกไม่เป็นไรแต่วันที่2นะต้องระวังว่าดินจะเริ่ม เคลื่อนตัวสไลด์ลงมาตามชายเขานะครับในพื้นที่แม่ฮ่องสอนแม่เสรียงแม่สอดพบพระนะ อันนั้นก็จะมีนะจันทบุรีและตราดก็เช่นเดียวกันนะครับเวลาพายุเข้ามาถึงเวียดนาม ก็จะเหนี่ยวนำทำให้ ความชื้นจากน้ำทะเลมาทำให้ฝนตกที่จันทบุรีและตราดมากขึ้นนะครับก็ต้องระมัดระวัง คลองใหญ่อะไรเงี้ยพื้นที่ที่เป็นเชิงเขานะครับว่าถ้าฝนตก100มิลลิเมตร200มิลลิเมตร100ที่2ฮะวันที่1ตก100วันที่2ตกอีก100อันนั้นแหละครับก็จะทำให้มีโอกาสดินเลื่อนถลายได้นะครับ ส่วนภาคใต้ก็เอาไว้ปลายเดือนตุลาแล้วก็เดือนพฤศจิกายนนะลมหนาวมาจริงๆแล้วนะครับร่องมรสุมถึงจะเลื่อนไปนะครับต่ำลงไปก็ภาคใต้ที่น่าห่วงก็ยังเป็นเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ ชุมพรนะก็ช่วงเดือนธันวาคมพฤศจิกายนถึงธันวาคมนะครับธันวาคมเองก็จะ มวลอากาศเย็นความเย็นนะบ้านเราก็จะหนาวบ้างแล้วกรุงเทพเย็นๆนะกรุงเทพเย็นแต่ภาคเหนือหนาวนี่ก็นู่นเลยครับสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชครับก็ต้องเป็นห่วงเรื่องว่าฝนมากน้ำมากนะฮะแล้ว ลานินญา ครับก็จะมาทำให้ฝนภาคใต้นะในช่วงเดือนพฤศจิกายนมีมากขึ้นครับ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ